วันนี้เป็นการประชุมกรรมการบริษัท Krungthep Thanakom นะครับ ในวาระซึ่งนัดเพิ่มเติมขึ้นเป็นพิเศษ เนื่องจากเมื่อวันวานนี้ได้มีการอ่านคำพิพากษาของศาลปกครองกลาง ซึ่งเป็นศาลชั้นต้นในคดีพิพาทระหว่าง คู่กรณี คือบริษัทเอกชนคือ BTSC ในขณะเดียวกันก็ทางฝ่ายผู้ที่เป็นจำเลย ก็เป็นจำเลยร่วมกัน จำเลยที่ 1 คือกรุงเทพมหานคร จำเลยที่ 2 คือ Krungthep Thanakom ตามคำพิพากษาของศาลชั้นต้นดังกล่าวนะครับ ก็จำเลยทั้งสองมีหน้าที่ต้องร่วมกันรับผิดในจำนวนเงินที่มีการฟ้องร้องกัน ตัวเลขปรากฏในตอนท้ายของคำพิพากษา ศาลปกครองดังกล่าวแล้วนะครับ ผมกล่าวให้ชัดเจนตรงหน่อยตรงต้นนี้ว่าแบ่งออกเป็น2จำนวนครับจำนวนหนึ่งนั้นเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องหรือเนื่องถึงส่วนต่อขยายที่1ของรถไฟฟ้า และจำนวนที่2นั้นส่วนที่2ส่วนต่อเนื่องที่2แยกจากกันนะครับภาษาเขียนมาเป็น2ส่วนเช่นว่านั้น ถามว่าวันนี้เราปรึกษาหารือกันแล้วเห็นว่าอย่างไร โดยหน้าที่ของบริษัท Krungthep Thanakom นะครับ กรรมการชุดปัจจุบันนี้เข้ามาทำหน้าที่ได้ไม่กี่เดือนนะครับ การต่อสู้คดีเนี่ยเป็นเหตุเป็นผลที่โต้เถียงโต้แย้งกันมาแต่เก่าก่อน มีข้อเท็จจริงมีมุมมีมิติทางกฎหมายบางอย่างบางประเด็นที่เราอยากจะนำเสนอใหม่และได้นำเสนอแล้ว แต่ว่าในกระบวนการพิจารณานั้นเรามายื่นในตอนท้ายคดีนั้นก็อาจจะไม่มีโอกาสจะได้รับฟัง หรือไม่มีโอกาสจะได้พูดถึงเรื่องนี้อย่างถี่ถ้วนเท่าไหร่นัก เรื่องก็ยังค้างอยู่ ในขณะเดียวกันก็เราก็คิดว่าก็เป็นเรื่องที่ต้องรักษาประโยชน์ของบริษัท Krungthep Thanakom ซึ่งก็ไม่ใช่ใครอื่นนะเพราะผลประโยชน์แบ่งปันกันก็ไม่ใช่ของกรรมการ แต่เป็นวิสาหกิจของกรุงเทพมหานคร ก็เป็นเงินของประชาชนโดยอ้อมนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นก็ เรียนได้ว่าหลังจากอ่านคำพิพากษาของศาลปกครองกลางแล้วนะครับ ในชั้นนี้นะจำเลยที่2คือกรุงเทพธนาคมเนี่ย เห็นพ้องกันนะครับระหว่างกรรมการว่าจะต้องอุทธรณ์และถ้าจำเป็นต้องขอพิจารณาคดีใหม่ก็จะได้ขอไปด้วยนะครับ แต่แน่นอนว่าการทำตรงนี้ต้องปรึกษากันโดยใกล้ชิดเพราะกอดคอร่วมกันเป็นจำเลยร่วมกับกรุงเทพมหานคร ก็จะรีบ convey message รีบส่งข้อความสื่อสารนี้ไปว่าเราจะทำอย่างนี้นะ ซึ่งก็เชื่อว่าผลความเห็นคงไม่น่าจะแตกต่างกัน เราก็ทำภายในกรอบกฎหมายนะครับ มีประเด็นหนึ่งที่สมควรกล่าวเพิ่มเติมด้วยว่านอกจากเราจะอุทธรณ์แล้วก็ถ้าจำเป็นจะต้องขอพิจารณาคดีใหม่ก็จะดำเนินการนะ ประเด็นหนึ่งก็คือว่าเรายอมรับข้อเท็จจริงบ้างครับว่าหนี้นั้นมีอยู่เป็นหนี้ที่ผูกพันระหว่างบริษัท เอกชน BTSC กับกรุงเทพมหานครกับ กรุงเทพมหานครแน่นอน แต่จำนวนมากน้อยเพียงใดแค่ไหน แล้วก็มีความชัดเจนในข้อกฎหมายอย่างไร ตัวนี้ ผมคิดว่าอาศัยคำพิพากษานี้เป็นแนวทางนะฮะก็จะได้มาศึกษากันโดยรอบคอบระหว่าง ลูกหนี้ร่วมทั้งสองราย ว่าอันไหนที่ทั้งกรุงเทพมหานครและ KT เห็นพ้องต้องตรงกันว่าเป็นตัวเลขที่นิ่งแล้วแน่นอนแล้ว ไม่มีอะไรที่กังวลสงสัยแล้ว โดยอาศัยคำพิพากษารุ่นหลังเราก็ไม่รู้จะเถียงอะไรต่อ ในส่วนนั้นก็น่าจะมีการพูดคุยกันเรื่อง term of payment การจ่ายจะจ่ายเป็นงวดจ่ายเป็นวิธีการอย่างไร จะใช้วิธีการอย่างไรในการชดเชยจ่ายในส่วนนั้น อันนี้ก็เป็นงานเทคนิคในชั้นต่อไปนะฮะ โดยรวมโดยย่อนะฮะหนึ่งคือ KT Krungthep Thanakom จะหารือโดยใกล้ชิดกับกรุงเทพมหานคร เพื่ออุทธรณ์แล้วก็ขอพิจารณาคดีใหม่ ในส่วนที่เป็นประโยชน์ต่อองค์กรของเรานะครับและเป็นประโยชน์ต่อประชาชนด้วย ในขณะเดียวกันตัวเลขใดหนี้จำนวนใดที่นิ่งแล้ว ทางกรุงเทพมหานคร KT เห็นพ้องต้องกันว่าเป็นหนี้ที่ไม่มีปัญหา เราก็จะดำเนินการพูดคุยกับ BTSC เพื่อดูในเรื่องกระบวนการการจ่ายที่ครับผมว่ากระบวนการการจ่ายนั้นมันมีขั้นมีตอนจะแบ่งเป็นงวด จะผ่อนปรนอะไรกันยังไงหรือไม่ อันนั้นก็เป็นเรื่องที่ต้องไปคุยกันครับผม